สวัสดีครับ วันนี้เรามา ตรวจบ้านนะครับ รอบสองครับผม นี่มีพลขับด้วยครับ เยอะเยอะเยอะ ตรวจบ้านรอบสองนะครับ ดูกันครับ อ๋อถึงแล้วบ้านของเรานี่ครับวิมานหลังน้อยๆนะฮะ
นี่เหรออ๋อนี่เหรอ
นี่โอ้นี่นะครับบ้านของเรา ถึงแล้ว เจนขยับดู
ข้อบุตร
ฝาครอบ พี่ลืมฝาครอบด้วยนะครับ ฝาครอบหลุดซะงั้น เอาแล้วมันจะกดตรงไหนหลังวะ
เหรออย่างนี้เหรอ
นี่ไง
อ๋อนะ
เอานี่หลุด
ไม่ก็กดอย่างเงี้ยมันออกมาอย่างนี้ตอนเจนกด
นี่ มันออกมาฝาครอบไม่แน่น
ก็ไม่ได้
อันนี้กึบเลยนะ
พอแล้วพอแล้วของบ้านอื่นเขาจะอันนี้พอแล้ว
เนี่ย มันดังบ้านเรา นี่
เนี่ยคือต้องมาทำเรื่องฝาครอบให้ตัวเอง
น้ำยังขังอยู่นะครับเนี่ย ครับผมนี่ก็เป็นงาน เก็บนะครับตรวจบ้านครั้งที่สองนะครับ ก็ให้ช่างเก็บงานนะครับผม จุดนี้ก็จะเป็นน้ำขังนะครับตรงนี้น้ำขังนิดนึง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นน้ำรั่วนะครับ น้ำรั่วซึม ตัวท่อนะครับ เรียบตรงนี้นะครับก็เก็บไปแล้ว ราวบันไดนะครับ บันไดนะครับ เช็คดู เพราะตรงนี้ยังมีรอยร้าว ครับผมจุดนี้ก็จะเป็นห้องนอนของ แค่ตรงนี้นะครับ ร้าวนะครับก็ยังร้าวอยู่ ก็ยังร้าวอยู่ นะครับ ลองเช็คดูนะครับ แต่ก่อนก็แก้พื้นนะ แก้พื้น